ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ OMMY TV กันเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV กันนั่นเองนะครับผมนะ เออ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวสกิน เอส เอส ของน้องแมรี่กันนะผมที่มีชื่อว่า เรออะไรวะ <laughs> รูปภาพที่เหลือแห่งความหวังนั่นเองนะครับผม เออ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เออ อ่านถูกแล้วแหละ โอเค ซึ่งสกินนี้เนี่ยมันเป็นสกิน เอส เอส ที่แบบสวยมาก สวยสุดๆ คือถ้าใครเป็นเมนเมรี่เนี่ยก็คือแบบว่าสวยมากนะผมแถมราคาเนี่ยก็โคตรแพงมากเลยนะครับผมแพงชิบหายวายวอดเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นสกินของน้องแมรี่คนนี้กันนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะเก็บสีในครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์อลังการของน้องแมรี่สกินนี้กันเลยดีกว่าครับ หยิบลูกแก้วขึ้นมาแล้วก็ปีดปูมโอ้โห โคตรสวยบอกเลย โอ้โห มาออก map แกล้งกูอีกแล้ว map กว้างชิบหายสวนสนุกธารแสงจันทร์โอ้โห แต่ว่าที่ช็อกสุดก็คือชื่อของเซอร์นะครับผมชื่อวิกเตอร์ทำไมชื่อน่ากลัวจังเลย <laughs> ชื่อวิกเตอร์ทำไมชื่อน่ากลัวมากเลยอะลูกลูกลูก <laughs> เดี๋ยวแม่จะล่าลูกเป็นคนแรกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาแบบว่าทำให้เซอร์เนี่ยแหลกไปพร้อมกันนะครับผมกับสกินนี้นะครับผมนะเพราะว่าสกินนี้เนี่ยต้องพาเธอไอ้พวกเซอร์เนี่ยแหลกแน่นอนชัวร์ โหลดเข้า map เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับสวนสนุกธารแสงจันทร์เอาจริงนะคือมึงออก map กว้างๆแบบนี้คือกูเดินไม่ไหวเว้ยมึงก็ออกแบบแบบแคบๆให้กูหน่อยก็ได้ นี่แน่พังก่อนนะครับผมหนึ่งเออคือจะบอกว่าสกินนี้เนี่ยคือสวยนะครับผมนะคือสวยเลยสวยจริงๆสวยโคตรๆคุ้มกับการเงินที่เสียไปโอเคเดี๋ยวขอวางก่อนนะฮะเจอใครโอ้นั่นใครน่ะใครกำลังเดินอยู่ตรงนั้นขอสลับร่างไปหาก่อน อู้น้องลูก้านี่เองนะครับผมนะ สวัสดีครับลูก้า สวัสดีจ้าลูก้า ลูก้าจ๊ะ มาเป็นแมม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 ให้กับน้องแมรี่เถอะนะคะ อ้าว อีหาหาย เอ้า หายไปไหนแล้ววะลูก้า ตะกี้นี่มันเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เอ้าหายเฉย โอ้ ช่วยด้วยครับ ผมทำเซอร์หาย นี่แน่พังก่อนนะครับผมหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ลูก้ามันเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันหายไปไหนวะ เดี๋ยวขอเอาเครื่องสั่นก็ได้ นี่แน่ อุ๊ย โอ้โห โดนช็อต ยังไงคะ ลูก้า ลูก้าเล่นที่สอง จะหนีไปไหนคะ นี่แน่ วางไปก่อนนะคะหนึ่ง นี่แน่ ตี โอ้โห ตีไม่โดนด้วยประเด็น นี่ มานี่ก่อนเลย พัว โอ้โห ติดคืออีกบ้าบอมาก ไปไหนจ๊ะลูก้า ได้ข่าวว่าปั่นไวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาให้ย่าตีหน่อยนะ เพราะว่าย่าเนี่ยอยากตีหนูมานานแล้ว นี่แน่ตีไปเลย ยังไงจ๊ะ ลูก้า ไม่ต้องหนีให้เสียเวลาหรอกนะ อ่ะ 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 จะจุก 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 นี่แน่จะจุกงั้นเหรอ หือ จะจุกย่าใช่ไหมจ๊ะ จะจุกใช่ไหม นี่แน่ต้องโดนตีไปเลยค่ะ หนึ่ง อี เอ <laughs> โอเคครับผม จะจับนั่ง ซึ่งเครื่องประดับอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการเอาเซอร์เข้าไปในกระจกเนาะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะ อยู่ โอเค นั่งไปก่อน เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม โอเค ลูก้า เดี๋ยวย่าเนี่ยจะนั่งรอเป็นเพื่อนนะ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอส่องก่อน มีใครมาไหม เออ ไม่มีใครมา โอเค เรียบร้อย มา เดี๋ยวย่านั่งเป็นเพื่อนนะลูก โอเค มาเลยค่ะ นี่แน่กระจก ไม่ใช่กระจกดิ เก้าอี้ อู้ สวยงาม สวยงามอร่ามแท้และตะลึง สวยงามแบบโคตรๆ แล้วอะไรมันเสียงใคร อ๋อ อีวิกเตอร์ มาทำอะไรคะ นี่แน่ตี อุ๊ย โอ้โห ตีโดน โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย เมื่อกี้นี่อะไร โอ้โห ทั้งปืน ทั้งช็อต โอ้โห ดีมากครับที่ cancel ให้ ขอบคุณมากนะคะที่ cancel ให้ นี่แน่ตีก่อนค่ะหนึ่ง มา body block อะไรกันก่อน ไปไหนคะ ฮึ อยู่ไหนกันเนี่ย ฮึ ลูก้า ลูก้าลูกหนีไม่พ้นหรอกน่า เพราะว่าดิฉันเนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ยต้องโดนตีแล้วก็ไปนั่งที่เดิม อยู่ไหนจ๊ะ นี่แน่ตีไปก่อนค่ะหนึ่ง โอ้โห โดนได้ไงก็ไม่รู้ งง <chuckles> โดนได้ไงวะตะกี้ งงมาก มานี่เลยจ้ะลูก้า ไม่ต้องหนีให้รีบร้อนไปหรอก เพราะว่าหนูจะได้นั่งเก้าอี้อยู่แล้ว นั่งลงไปเลย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมนะ ขอพังอีนี่ก่อน พังเครื่อง เออ พังเครื่องเรียบร้อย มา ยังไงต่อ เออ อ้าว อีนี่มาช่วยกันอีกแล้ว ช่วยกันเก่ง ช่วยกันเก่ง ยังไงคะ อ้าว ลูก้า ตอนนี้เนี่ยแม่จะไล่แต่ลูก้าอย่างเดียวแล้วนะ เพราะว่าแม่เนี่ยจะต้องจัดการกับลูก้า เออละ ลูก้า จะหนีไปไหนจ๊ะ กระโดดไหม โอเค กระโดดลง งั้นแม่ลงก็ได้ ไปไหนจ๊ะ ฮึ จะไปไหน เฮ้ย โอ้โห จู๊เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ฮึ จู๊กันเก่งใช่ไหม ได้ เดี๋ยวแม่จะจัดการให้นะคะ โอเค กระโดดลงมาใช่ไหม โอเค ตูบ นี่แน่ ตีไปก่อนเลยค่ะหนึ่ง <chuckles> เล่นมุกเดิมกับแม่ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ โอเค ไปรอแม่ที่คฤหาสน์ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูตามไปจ้า <laughs> โอเค มันยังเหลืออีกคนหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ หืม โอ้โห เครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้วด้วย เฮ้ย เหลือสองเครื่อง โอ้โห ไวอยู่นะ ไวอยู่นะ ตรงนั้นใครปั่น เดี๋ยวก่อนอื่นหมุน อ้าว เจอด้วยประเด็น ใครน่ะ วาร์ปมาก่อน โอ้โห โดนช็อตอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนไปไหนละ อ้าว อีลูก้าที่สอง ลูก้าที่สองจะหนีไปไหนจ๊ะ ฮะ มานี่เลยจ้า ได้ข่าวว่าปั่นไฟเหมือนกันนี่ ใช่ไหม ปั่นไฟไว ปั่นไฟไวกันอะไรนักหนาล่ะฮะ ตีไม่โดนอีกอีเวนเอ้ย ยังไงจ๊ะ จะหนีไปไหน นี่นะตีไปก่อนค่ะหนึ่ง อี เอ <laughs> มานี่หน่อยเด้อ มานี่หน่อยเร็ว ไม่ต้องวิ่งหนีให้เสียเวลาเลย เรามานั่งเก้าอี้นุ่มๆกันหน่อยดีกว่า นี่แน่ <laughs> มาค่ะ มานี่เลย มานี่เลย มาจับเจ้าใส่ มานี่ ยังไง เออ นั่งตรงนี้ไปเลย นั่งตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ ตรงนี้ เก้าอี้นุ่มๆ นั่งลงไป อืม น่าจะมีคนมาช่วยนะ แต่คนอื่นเขาก็เจ็บกันอยู่อ่ะ มันก็น่ามีคนมาช่วยแหละ จะมีใครมาช่วยไหมนะ ถ้าไม่มีใครมาช่วยเนี่ย เดี๋ยวแม่ส่องกระจกนะจ๊ะ อ้าว ได้ยินเสียงหูเด้งแสดงว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฮึ อ้า มีใครจะมาแอบช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวแม่นั่งรอก่อนก็ได้ อืม เดี๋ยวแม่รอก่อนก็ได้ดีกว่านะ เอ อ้าว มีคนเกิดอยู่ตรงนั้นอยู่คนหนึ่ง อ้าว มาอย่างห้าวหาญเหรอคะ มาอย่างห้าวหาญนี่แหละตีไปเลย ยังไงจ๊ะ ฮึ เหลือแค่อีวิกเตอร์คนเดียวที่ชื่อน่ากลัว น่ากลัวอย่างนั้น <laughs> ชื่อวิกเตอร์น่ากลัวมาก เดี๋ยวก่อนนะ วิกเตอร์ วิกเตอร์อยู่ตรงไหนจ๊ะ มาให้แม่ตีหน่อยเร็ว เพราะว่าชื่อของเราเนี่ยน่ากลัวมากเลย ติดเหลืองซะด้วยนะเนี่ย มา ยังไงจ๊ะ ฮึ เดี๋ยวรอเลย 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 มาถึงหรือยัง มาถึงหรือ อ้าว มาช่วยแล้ว อุ๊ย โอ้โห ช็อตเก่งนี่แน่ อุ๊ย โอเค จับมาท่านั่งต่อจ้ะ มาท่ามานั่งตรงนี้ก่อนเร็ว นี่แน่ นั่งไปก่อน แล้วก็ไล่ตามวิกเตอร์ไป นี่แน่ เสกกระจกก่อนหนึ่ง อี เอ และหลังจากนั้นเนี่ย เราก็สลับกระจก แล้วก็ตี ตีไม่โดน ตีไม่โดน วาร์ปหาไปเลยค่ะ ยังไงคะ จะหนีไปไหนจะวิกเตอร์ หือ หนีไม่พ้นหรอกนะ เพราะว่ายังไงแม่ก็ต้องตีน้องโดนอยู่แล้ว อูตีไม่โดนอีกอีเวนเอ้ย ยังไงจ๊ะ ตีโดน นี่แน่ตีโดน เอาดอกกุหลาบฟาดตี คือชอบนะ เอฟเฟกต์ skin นี้คือชอบมากเลยนะ ชอบจริงๆ คือจากใจเปิ้ลเลยนะ ชอบมากๆ ชอบฉุดๆ ฉุดๆ ฉุดๆ นี่แน่นั่งลงไปก่อนเลยค่ะ โอเค อีนี่นางน่าจะโดนแบบว่าช่วยไปละ วาง เออ มันยังนั่งหน้าด้านหน้าฮิวโทน <laughs> ฮิวกันอยู่ตรงนั้นด้วย นี่เนี่ยตี โอ้โห ตีไม่โดน ตีโดนเก้าอี้ อะไรวะเนี่ย ตีไม่โดนใครเลย ยังไง เฮ้ย เฮ้ย ใครอนุญาตให้ฮิวกัน ใครอนุญาตให้ฮิวกัน ไม่เกรงใจ hunter เลย ไม่เกรงใจ hunter เลย ฮึ จะไปไหนฮะ อย่างน้อยก็ต้องโดนตีสักคนหนึ่งแล้วล่ะ พัว นี่แน่ <laughs> โอเค ปล่อยให้มันช่วยกันไป มา ยังไงจ๊ะ ลูก้า มาเสกอยู่ในกระจกก่อนดีกว่า แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้น่าจะตายแล้วล่ะมั้ง บินไหม บินหรือเปล่า โอเค บินแล้วลาก่อนนะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้เห็นวิกเตอร์อยู่ตรงนั้นไกลๆ เอ๊ะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ กระโดดลงมาตูบก่อน โอเค อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ อา เห็นหลังไวๆแสดงว่าอยู่ตรงนั้น นี่แน่เสกกระจกเข้าก่อนแล้วก็ตี พัวโอ้โห ไม่โดน พัวโอ้โห ไม่โดน วาร์ปพัวโอ้โห ไม่โดน โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนอะไรทั้งสิ้น โอเค วาร์ปเอาไปหาก็ได้ ยังไงจ๊ะ เฮ้ย พังไม้ก่อมังไม้เหรอฮึ พังไม้เก่งนะใช่ไหม พับไม้เก่ง แม่ก็พังเก่งจ้ะ ยังไง โอเค มีเหยื่อให้เลือกมากมายหลากสีสัน เอาอีมาธาก่อนเลยอันดับแรก ผู้หญิงต้องโดนตุยก่อน ไปไหนจ๊ะมาธา เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ เพราะว่านายของเธอไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่านายของเธอสงสัยคงจะกลายเป็นฟาโรห์เรดี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องไว้ <laughs> เออ มาขอตีหน่อย นี่แน่ ตีไปก่อนเลยค่ะหนึ่ง <laughs> มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มานี่ มานั่งเลยค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เก้าอี้นุ่มๆ เก้าอี้นุ่มๆตรงนี้ยังว่างอยู่ นี่แน่นั่งลงไปก่อนเลยจ้ะหนึ่ง อี เอ เอาละตอนนี้ก็เหลือแค่วิกเตอร์คนเดียวสินะ ที่ชื่อน่ากลัวน่ากลัว มาเลยจ้ะวิกเตอร์ เมื่อกี้ทำเครื่องช็อตใช่ไหมฮะนี่แน่ว้าไปหาเลย วิกเตอร์ จะเอาหมากัด อุ๊ย โอ้โห หมากัดอีกแล้ว จะเอาหมากัดแม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮึอ๋อ พับไม้เก่งนี่แน่ อุ้ย อะไรวะเนี่ย นี่แน่ตีก่อนเลยค่ะหนึ่ง บังอาจเอาหมามากัดแม่ <laughs> มานี่เลยค่ะ วิกเตอร์ เธอไม่รอดหรอก เพราะว่ายังไงตอนนี้เนี่ย แม่ก็ต้องจะพาพวกหนูเนี่ยไปที่คฤหาสน์ให้ได้ โอเค เอาล่ะ นั่งเก้าอี้แล้วก็กลับคฤหาสน์แบบดีๆนะจ๊ะลูกสาว <laughs> แล้วก็นั่งเก้าอี้แบบสวยๆแบบเก๋ๆ <laughs> วินวินจ้ะ เก็บสี่จ้ะ ชนะแบบวินวิน ชนะแบบงงๆ เมื่อกี้ตีโดนได้ไงก็ไม่รู้ก็งงเหมือนกัน เป็นไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin เมรี่ เอส เอส skin นี้นั่นเองนะครับผมจะบอกว่า skin นี้เนี่ยสวยงามมากคือปลื้มปิติยินดีมากเลยนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยลูกสาวเปิ้ลเนี่ยก็ได้ skin ที่แบบว่าสวยสดงดงามอร่ามแท้แล้วนะครับผมนะเออโอเคไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาเล่นตัวอะไรอีกนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย